คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กรารนมัสการครับพระอาจารย์
เออเจริญพร
ครับผม โอ้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
นั่งเล่นก่อนเด้อ
สาธุสาธุครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมพิมพ์คำว่าสาธุมาเลยนะครับผมนะครับอาจารย์มาหอดมาถึงอาจารย์แล้ว ให้รอให้ทีมงานเพิ่นอันนี้ก่อน เซตระบบก่อนนะครับ
ระบบก่อน test test
test
one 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 one
นะครับ
ยังเหลือ
โอ้
เอาล็อก
ผู้ใดพ่อเฒ่าบ่
พ่อเฒ่าเนาะ พ่อเฒ่าซื้อเรือไหมอาจารย์พ่อเฒ่า เขาก็สร้างเลย เพิ่นก็ test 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 ในห้องมาแล้วพ่อเฒ่ายังมาหลังบ้านเพิ่นว่า
จุ้ย เห็น
test test one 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 ยังเหลือ
<laughs> เว้าแบบไปเว้าหยอกกันเด้อพี่น้อง สาธุสาธุนำกันเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับFC นะครับ ตามนี้เห็น สูงแห้งก็บ่ได้ค่ากล้องก็บ่มาตรฐานนะมื้อนี้ ผู้ลางคนก็ว่าถ้าเห็นขาอาจารย์มันบ่งามว่าซั่นอยากเห็นจีวรเห็นหยังนำสินะครับเห็นแต่ขาว่าซั่น อ้าวนี่สิครับพี่น้อง พี่น้องเด้อครับผมนะครับโอ้พี่น้องเขามาหลายแล้วครับผมนะครับ600กว่าท่านนะครับ เดี๋ยวรอเพิ่นก่อนครับ จะได้อาจารย์งวดนี้ เป็นได้งวดนี้
วันนี้เอาออกมามันเต็มเลยแล้วกันนี่
ฮะ
เปิดเขาอยู่ดอกมันนี่ รถสองหมดละไปพอถึง
แต่ว่าถึงแต่ตัววิ่งเขาอยู่ได้อาจารย์
แต่ตัววิ่งไปต่ออยู่
ครับตัววิ่งกับเขาก็ยังถือว่าเขาอยู่เพราะว่าเด็กวิ่งเขากับเขาอยู่เนาะ
จ้ะ
นะครับผมนะครับ สาธุสาธุเด้อครับพี่น้องเฮานะครับพิมพ์สาธุสาธุมานำกันถอยมาก่อนเดี๋ยวหมู่ พี่เพิ่นสิบ่ได้ภาพนำเวลาเป็นของมานะครับสาธุสาธุครับผมที่อยากสิร่วมนะครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับผมนะครับร่วมสร้างเมรุนะครับสถานเมน ภาษาไทยเขาว่าเมนบ่บริษัท ใช้ ตลอดคำว่าเมน โอ้ตลอดภาษาไทยคำว่าเมนเนาะเอานะครับร่วมสร้างเมนนำกันเด้อครับพี่น้องนะครับผมก็สามารถรวมมาได้นะครับผมนะครับ จดบันทึกแคปไว้นะครับผมค่ามิโศกมีอย่างค่าทันใดที่อยากสิร่วมโดยตรงก็สามารถร่วมเข้ามาได้ นะครับ นะครับผมเนาะ ตัวเด่นตัวหลักของอาจารย์นี่มี งวดก่อนของอาจารย์ให้ตัวใดครับให้พี่น้องเมืองตัวงวดก่อนก่อนครับที่อาจารย์ให้
ให้หากับหนึ่ง
ให้หากับหนึ่งโอ
ก่อนให้หากับหนึ่ง้
นะครับ
ก่อนให้หากับหนึ่ง
ครับงวดก่อนในหากับหนึ่ง
อันนี้
อันนี้งวดก่อนเนาะ
จ้าอันนี้หมดก่อน
คือของงวดที่แล้วเนาะ
อันนี้จังหวัดที่แล้ว
อาจารย์ให้51
มันเป็นเงา
51 50 51 52หมดถึง53
บ่ถึง53
ครับกระท้อนหาสามนี่โอ้ยคักเลยครับผมนะก็ยังว่าหาเขาอยู่เนาะหาเขาบนเนาะ
ไปบ่ฮอด 53
เข้าบน
ครับหามาบนนะครับ ผมพี่น้อง FC นะครับท่านใดที่เขามานะครับก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคนกดติดตามเด้อนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์มีเน้นตัวใดครับเป็นพิเศษบ่สำหรับวันนี้
งวดนี้ก็เน้นหกหก วิ่งคือสายขยันก็คือวิ่งหกกับหนึ่ง
โอ้ใส่ขยันหนึ่งหกกับหนึ่งนะครับผม
กับหนึ่ง จ้าหกกับหนึ่ง
วิ่ง6กับ1
วิ่งหกกับหนึ่ง
วิ่ง6 กับ1
นะครับสายวิ่งสายหลุดเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์มีตัวใดหรอไปครับผมพี่น้องก็ติดถ่ายแคปถ่ายจุดนะครับผม
นี่ พี่น้องอย่าฟังนี้ไปใส่เด้อครับ
นะ งวดนี
ตัวนี้นะครับใกล้แล้ว
้อาจารย์
จ้าเมื่อกี้จังสิบ่พลาดทั้งวันนี้
ครับ
โอ้
ขึ้นในฮอดแล้วคันนี้
ครับ
บ่ชัด
ดึงขึ้นมาฮอดแล้วบ่ครับ
นี่ก็ไม่ฮอดแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องหามุมใหม่ก่อน
ไกลแล้ว
บ่ชัด
โอ้นะครับขออนุญาตหลอกจะเข้ากันด้วยครับเดี๋ยวขออนุญาตหลอก เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องห้องผู้ใดเห็นบ่ครับผมนะครับ
อ้าวชัดแล้วก่อน
ชัดบ่บริษัท
งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564นะครับ
อย่าลืมปู่จำลองครับบ่ชัดครับ
อาจารย์วางมาอยู่ที่1626
อาจารย์ถือตัวนี้ก็ได้ครับอาจารย์
3646
ถือตัวนี้เลยครับหลอกไว้แล้ว
ถือเอาตัวนี้ก็ได้ครับ อันนี้เขียนชัด
นี่ตัวนี้หลอกไว้แล้ว
เอาไว้ไงนี่
ว่าครับรอบแล้ว
ชัดคักบัดทีนี้พี่น้องเลยเอาจดครับจด นะครับรีบจดรีบแคปไว้นะครับ
แคปไว้แคปด้วยครับเด้อ
บ่ค่อยชัดเลยบ่ ชัดบ่พี่น้อง
อหนองปือนะครับในงวดวันที่1ตุลาคม2564วิ่ง1กับ6นะครับ
1กับ6
1กับ6นะครับเลขวิ่งนะครับเนาะสายวิ่งสายหลุดนะครับอย่าพลาดเด้อครับเลขวิ่งของอาจารย์ หนองปือนะครับผมบ่เคยพลาดจักเทื่อ นะครับสำหรับจับคู่นะครับในงวดวันที่1นะครับเนาะ อาจารย์นะครับในงวดนี้อาจารย์ว่าจะบ่ให้พลาดบ่ให้หลุดนะครับผมจับมาเป็นหาชุดหาหางครับอาจารย์
จ้าแม่นหา
นะครับก็คือวางมา26บ่ครับ
26
วางมา 26
26 ก็ลงมา16ก็ขึ้นไป 3จ้าก็ขึ้น
ก็ลงมาเป็น 16 ขึ้นก็เป็น36
แต่ซึ่งว่ามันขึ้นเลยไป36มันขึ้นไป 46อะไรก็เลยขึ้น
ครับก็เป็น แล้วก็ขึ้นไปอีก 46แล้วคือข้ามเป็น76แล้วเนาะ
ก็เลยขึ้น46มา 67 จ้ากลางไป76 เลย
ครับข้ามเป็น 76ข้ามเป็น 76
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตด้วยครับเด้อ อันนี้มันเลข2นะครับเด้อ
เลข2
บางท่านอาจจะว่าเป็นเลข7นะครับมันคล้ายๆเลข7เป็นเลข2นะครับ
พูดเลข7
เลข7
อันหลังที่ค่อย 7นะครับ
คุณเลข 7 ทุกคน
บริษัทตาฟังเถอะ
บ่ฟังมันลักษณะตัดคล้ายๆกันเ
ที่โอ้แตก
นะครับผม
ห็นบ่
ใครกัน
สังเกตเบิ่งบ่
ครับ
บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็นเลข7มันเป็น26
ครับผม นะครับชัดเจนเนาะพี่น้องเฮานะครับผม ชัดบ่เนาะครับอาจารย์เราสิเบิ่ง
3 ตัวบนนะครับ3ตัวบนอาจารย์มาให้2ชุด2หาง
ไม่ชัด
นะครับ
บ่ชัดว่าซั่น
126กับ176 สำหรับเน้นก็คือวงกลมครับอาจารย์
จ้าแม่นหนึ่งคือวงกลม
วงกลมนะครับ26กับ76
26กับ76
นะครับผมขออนุญาตอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อสำหรับท่านผู้ชมนะครับบางท่านก็อาจสิว่าบ่ชัดเนาะนะครับขออนุญาตอ่านทวนอีกครั้งนะครับเตรียมปากกาและสมุดเตรียมจดนะครับท่านผู้ชมนะครับบางทีภาพสัญญาเราส่งออกไปอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะครับเด้อนะครับผมนะครับอ.หนองปือนะครับ1ตุลาคม64นะครับวิ่งมา1กับ6นะครับวิ่ง1กับ6นะครับแล้วก็จับคู่นะครับวันนี้อาจารย์หนองปือจับคู่ให้5หางนะครับผมนะครับให้5หางนะครับปกติอาจารย์ให้3หางนะครับผมนะครับ วิ่งจับคู่นะครับจับคู่เนาะมี1 6 2 6 3 6 4 6 7 6นะครับผมสำหรับตัวที่วงกลมเน้นที่สุดก็คือ26แล้วก็76นะครับผมนะครับสังเกตอาจารย์นะครับเรื่องวันนี้อาจารย์เน้นไปที่6เป็นหลักนะครับสำหรับท่านใดที่ หลุดนะครับน่าจะหลุด6นะครับผมนะครับอาจารย์ให้มานะครับสำหรับ3ตัวบนนะครับอาจารย์ให้1 2 6 1 7 6นะครับผมนะครับอาจารย์เพิ่มเข้ามาแค่1ตัวเดียวนะครับสำหรับ3ตัวนะครับผมพี่น้องเฮานะครับจาก1จาก26อาจารย์ก็เพิ่มเป็น126จาก76อาจารย์ก็เพิ่มเป็น176นะครับเป็น3ตัวบนนะครับผมนะครับสนับสนุนในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดวันที่1ตุลาคม64นะครับผมนะครับ พี่น้องเขาก็ว่าบ่ค่อยชัดเนาะนี่เนาะสัญญาณภาพ
ครับสำหรับเลขวิ่งของอาจารย์ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ
จ้า1 6
ครับ 1กับ 6ครับ
จ้า
คือบ่ค่อยชัดเนาะน่าจะมา 46
อาจารย์เน้น เลขวิ่งเน้นเป็นตัวใดครับผม
เน้นคือตั้ง6 6 6จังไดก็มาบ่พลาด
ชัดบ่เนาะพี่น้องเฮา
6นี่จะไหนก็มาครับ
6 จังใดก็มาบ่พลาด
จ้า 6 จังไดก็มา6
ครับผม6จังไหนก็มา
บ่พลาด ก็ได้แต้มหลายนี่บ่พลาด
อ๋อ
แต่ตัวแต้มน้อยอาจสิเปลี่ยนไปได้แต่บางทีงานนี้อาจสิมานำกันก็ได้6กับ1
6กับ 1อาจารย์บ่ย่าน7บ่ครับคนนี้
จ้า ฮะ
บ่ย่าน7มาบ่ครับมี7 มา
อันนี้
76 นี่เด้
ติดมาแค่ตัวเดียว
7มาอยู่
7มาตัวเดียว
จ้า
ครับ
7ก็มากันมาก็มา76นี่แหละ
โอ้ถ้า7สิมาติดมากก็คือมี7กับ6นี่แหละเนาะ 7 6นะครับผมนะครับเพราะว่า7นี่เข้ามาตั้งแต่เดือน1เมษายนพุ่นเนาะ
จ้า 76
ครับ
เราบ่เข้ามาประมาณ2งวดคืองวดที่ผ่านมาวันนึงนี่
แม่น
ก็บ่แม่นนะครับงวด61นี่ก็บ่แม่นนะครับ นะครับผมนะครับงวดก่อนนี่แม่นอยู่ในเนาะ75 เนาะนะครับผมบ่เข้า
แมน 7หามาอยู่งวดก่อน
75 79แล้ว
มา ครับ
75 79
งวดก่อนนั่นงวดก่อนๆอีก
ครับ ก็งวดนี้ก็มีเสียวอยู่เด้ครับ7นะครับผมคือจังใดคือเพิ่นจังใดครับ7สิขยันบ่งวดนี้นะครับผมพี่น้อง
ก็บ่แน่
งวดบ่หันบ่
บ่แน่
ครับบ่แน่
มานี่อาจจะสลับมางวดนี้ก็ได้7
แม่น
แต่ไปมาติดมาอยู่ใน76นี่
ครับ76คันสิมาก็มา 76เนี่ยเนาะ
ติด 76 นะ
ไม่ 76
ถ้า จะมาก็
เออ
มา ต่ำตึงเนาะอาจารย์เนาะต่ำตึง 76เดือนบ่
ตามจริงนะ แม่นจ้ะ
ครับคันสิมาก็มาประมาณชุดนี้
แม่น
1กับ6ก็ตัวเดียวกัน1กับ7ก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมกับพี่น้องเฮาก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อพี่น้อง
แม่น
FC นะครับผมนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชัดบ่เนาะพี่น้องเฮานะครับผมนะครับ
เป็นไงเนาะทางห้องทางนี้ไม่เห็น
ชัดบ่ครับพี่น้อง สวัสดี
FC
ไม่เห็นเลยพะนะอ๋อ
ค่ะแอดเพิ่งเข้ามาค่ะ อ๋อบ่ชัดบ่ล่ะ
ตอนนี้ชัดมันน้องก็เห็นชัดตัว
ไม่เห็นเลยบ่
ครับ
มีใน FC ก็โทรตามแล้วอาจารย์ไม่ได้ไล่สดบงวันนี้นะเดี๋ยวกำลัง
ไล่ยังครับ
นะ
มาสา
มาอยู่กำลัง
ครับผม
จักหน่อยครับ
มา
นะครับ
ข้าแต่บ่าวอีสานครับบ่าวอีสานเพิ่นไป
แต่นะครับทางเพจนะครับทางเพจไอ้บางคองนะ
เราอีสาน
หยังไป
ครับผม
ติดงานอยู่ครับก็เลยรอทีมงานกันอยู่
นะครับแจ้งสัญญาณมานะครับผมภาพและเสียงชัดเจน
จับปลาก่อนบ่
ไปจับปลาก่อนอยู่
ไหมครับ
ชัดบ่
คือชัดอยู่เนาะพี่น้องเลย นะครับ
ชัดบ่ครับผมพี่น้องเฮาพี่น้อง FC นะครับ
แจ้งสัญญาณมานะครับผมนะครับแจ้งสัญญาณมาหน่อยนะครับว่าชัดเจนไหมครับ
ชัดบ่สัญญาณ มื้อนี้ ฝนก็สิตกนำเด้
การฝนมันตกอยู่นี่อันนี้มาไก
ส้นหลายอาจารย์
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วสัญญาณสิบ่ค่อยนั่น
เน็ตมันบ่ค่อยดี
อาจารย์มีไวไฟบ่ซั่นนี่
บ่
ติคันมีกำลังเทียสิได้มาขอนำนะเมื่อ
ติดไฟฟ้าท่านอาจารย์
ครับ
ติดไฟ
มาแน่นอนค่ะแอดครับผมโอ้ขอบคุณ
ติดไฟฟ้าซะ
ยังว่าอยู่นี่แหละ
นะครับผมนะครับ
ติดไฟฟ้าด้วย
ชัดเจนชัดจ้าโอ้ขอบคุณนะครับผมที่ทดสอบสัญญาณให้เนาะนะครับผมหลายท่านก็อาจสิบ่เห็นชัดปานใดเนาะพี่น้องเฮานะครับผมนะครับ นะครับสำหรับ FC เด้อนะครับผมนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับ
เลขที่วางของอาจารย์คือตัวนี้บ่ครับ
16 26 36
ตัวที่วางหลักใช่ไหมครับ26นี่บ่
26แม่นตัว
26
จ้า
ถ้าลงมาเป็น16
เป็นลงมา16
แล้วคืนก็เป็น36 ตามปกติของอาจารย์
จ้า ตามปกติ
สามหางที่นี่แล้วทีนี้อาจารย์ดึงให้ฮอด46ขึ้นมาครับ
สามหาง ดึงมา46พอมันขึ้นมาสองงวดแล้ว
ครับ
มันเริ่มมาสองงวดงวดนั้นก็79งวดเมื่อกี้ก็35พอมันขึ้นมาก็เลยดึงขึ้นมาเลย พอเลขมันน้อย FC เขาก็บอกว่าเลขมันน้อยพออาจารย์ดึงขึ้นมาอีกไงก็
ครับผม
ก็เลยดึงขึ้นมาอีกสองตัวไปเลยพอเป็น 5หาง
ดึงเป็นมาเป็น46กับ76เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า46กับ76
ตัวนี้มักด้วยน้ำผลมักแห้งตัวนี้176นี่3ตัวนี่ โอ้ยถึงมามันบ่ชัดกันของไส้แว่นเนาะโอ้ย
เซเว่นดิโอ้
ไส้แว่นดำมันเนาะ
มันตัวสิว
อากาศแห้งแต่ครึ้มอยู่แล้วแห้งแต่มืดที่บัดทีนี้
มืดมืดครึมๆจะได้เลย
ทางกาฬสินธุ์ชัดเจนดีจ้าขอบคุณมากครับผมคุณชุติมา
ชัดครับพี่น้ำโชคดูอยู่คูเวตครับชัดเจนแน่นะครับผมครับขอบคุณนะครับ
แจ้งสัญญาณมาบอกกันเด้อนะครับ FC ทุกท่านว่าสัญญาณเสียงว่าชัดเจนไหมครับ
แคปหน้าจอแคปได้เด้อพี่น้องเฮานะครับผม แคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับนะครับ แคปหน้าจอแคปได้นะครับผมนะครับโอ้สวัสดี800กว่าท่านตัวนี้เนาะนะครับ นะครับนี่คือตัวเลขของอน้องปือเด้อนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมนะครับก็คือจังบอกนะครับผมก็คือจังว่านะครับเนาะก็คือจังว่าก็คือว่าอาจารย์น้องปือท่านให้วิ่งมาตัวใดให้พี่น้องเฮาเล่งเข้าไปเลขวิ่งนะครับจังหวดก่อนนะครับอาจารย์ให้วิ่งหากับหนึ่งมานะครับหากับมาอยู่บนนะครับผมหากับมาอยู่บนนะครับอยากให้พี่น้องเฮาเล่งไปที่เลขวิ่งของอาจารย์เป็นหลักนะครับผมและก็ตัวที่จับคู่
ก็คือใส่วิ่งเลขวิ่งสามตัวคือมีหนึ่งมีสองมีหกอาจารย์ใส่จ้ามีหนึ่งมีสองมีหก
126แล้ววิ่งของอาจารย์3ตัวขึ้น126 นะครับผมจับมาเป็นตัวเด่นเลยนะครับ
จ้า อาจารย์จะดึงสอง
จังใดพี่น้องเฮาก็สามารถที่จะนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมเป็นแนวทางเด้อนะครับผมนะครับอาจารย์น้องปือและทีมงานของเราทุกท่านนะครับผมยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็1ไลค์1แชร์นะครับผมนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเราทุกช่องด้วยนะครับผม นะครับผมพี่น้องชัดบ่น้อครับผมนะครับสุโขทัยชัดเจนขอบคุณค่ะแอดขอบคุณค่ะตุดอนนะครับผมทางสกลนครชัดเจนครับแม่บุญนะครับขอบคุณนะครับคุณแม่ศรีไพนะครับผมสุโขทัยชัดเจนขอบคุณนะครับบิ๊กซีอุดรนะครับ นะครับผมชัดแล้วจากคุณเจติศักดิ์นะครับผมนะครับเย็นนี้เขาก็สิมาไลฟ์สดคือเขาเพื่อพี่น้องนะครับผมนะครับเย็นนี้ก็ไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับผมเราก็มาพบกันในไลฟ์สดนะครับสำหรับท่านใดที่พลาดนะครับตัวเลขเด็ดๆนะครับ นะครับผมพี่น้องเฮานะครับ700กว่าท่านคนดูเอาวันนี้คนพี่น้องเฮาบ่ค่อยมาเมืองหลายนะวันนี้
เพิ่นไปบ้านเขาอยู่บ้านปุ๋ยอยู่
ไปวันเขานะครับทางสกลชัดเจนจ้าแม่บุญนะครับผมนะครับ
ฝนมันตกแล้วผมตามปุ๋ย
ฝนตกเพิ่นก็
ปุ๋ย
นะครับ
ไปบ้านปุ๋ยอยู่
คุณพี่ทองทัพคุณแม่ทองทัพครับจากสมุทรปราการชัดเจนขอบคุณนะครับผมนะครับพี่น้องเฮาอยู่ใส่ในนอนะครับผมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับสวัสดีทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนนะครับหรือพี่น้องสปป.ลาวนะครับผมนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะนะครับผมนะครับ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะครับงวดนี้เขาจะเดินทางนะครับค่อนข้างที่จะเดินทางไกลหน่อยนะครับงวดนี้จะขึ้นไปทางอีสานใต้เนาะนะครับไปสนับสนุนฝั่งขุมทรัพย์พญานาคนะครับผมไปเห็นคลิปเห็นข่าวฟังพุ่นนะครับก็จะไปเห็นคลิปของเฮาในโซนของอีสานใต้น้ำแน่นะครับผมพี่น้องนะครับ นะครับผมนะครับ ตัวเลขมันนี้ก็จะต้องเฮ็ดของอาจารย์มวลอีกเนาะ นะครับผมนะครับรอติดตามของอาจารย์มวลได้เด้อนะครับผมนะครับ ชัดครับสวัสดีครับสวัสดีครับจากระยองนะครับผมคุณคนชอบเลขนะครับผมคุณพี่สำนะครับเฝ้าไร่ชัดเจนครับผมนะครับ พี่น้องเฮาอยู่ทางหนองคายเฝ้าไร่นะครับชัดเจนนะครับผมคุณพี่ชุลสิทธิ์การช่างอยู่ปากเกร็ดชัดเจนขอบคุณนะครับที่ทดสอบสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้เนาะนะครับผมนะครับท่านใดที่อยู่ใส่จังใดเนี่ยครับผมเข้ามารวมพูดคุยทักทายกันได้นะครับมาเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับพี่มงคลนะครับราชบุรีชัดเจนครับผมครับผมนะครับ
67 63
นะครับผมฝากเข้ามาเป็นนะครับคุณนายอเนกนะครับนายอเนกอุบลสะอาดนะครับผมขอนแก่นชัดเจนนะครับพี่น้องเฮาทางขอนแก่นนะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทดสอบสัญญาณแต่ละเขตแต่ละพื้นที่แต่ละภาคให้นะครับผมเนาะนะครับผมพี่ดวงใจนะครับนนทบุรีอำเภอปากเกร็ดชัดเจนครับขอบคุณนะครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับด้วยที่ทดสอบสัญญาณเสียงสัญญาณภาพให้แอดมินนะครับผม นะครับคุณชุลิตชอบเลข1ครับผมนะครับเลข1กับเลข7ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเฮานะครับผมนะครับงวดนี้นะครับผมสังเกตนะครับหลายเสี้ยนว่างมากนะครับมี1กับ6นะครับผม1661นี่ค่อนข้างที่สิหลายโตพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับพี่ป๊อบกรุงเทพนะครับผมพี่พรนะครับเดี๋ยวเราสิมาคุยกันในเรื่อง61นะครับผมนะครับเราสิมาวิเคราะห์เรื่อง61นะครับว่าอาจารย์ท่านใดเพิ่นให้61แน่เนาะนะครับผมนะครับตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์น้องปื้อแล้วนะครับผมนะครับขอบคุณนะครับพี่แฟมิลี่นะครับ นะครับผมนะครับอาจารย์ครับมีหยังสิทิ้งท้ายฝากไปถึง FC พี่น้องบ่ครับผมนะครับสำหรับนะครับ
อันนี้มาอนุโมทนาบุญกับมาร่วมสร้างเมรุลุนำกันนะจ๊ะก็มันเป็นงานใหญ่ก็คือสิว่าต้องรอจาก FC แหละคือรอจากโชคจากดวงนี่แหละ
อ๋อ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญมันเปิดฉากกำแพงก็ได้ปัจจัยก็เหลือพอดี สิได้ก่อสร้างเมรุขึ้นมาสิได้ฐานนี่ดอกเพราะอาจารย์ก็สร้าง100,000อาจารย์สิบอกเป็นเจ้าภาพ100,000
อ๋ออาจารย์สิออกเป็นทุนส่วนตัวของอาจารย์นี่ 100,000
100,000 ต้นทุนก็ 100,000
ครับ
สาธุสาธุครับน้องอาจารย์นะครับผม
สาธุ ครับร่วมกับตัวที่นี่บ่ครับ
ตัวที่ร่วมติดตัวก็เหลือมันก็เลย เฮ็ดแล้วเมื่อก็สิเหลืออยู่ประมาณ6 7 7 8หมื่นน่ะเงินตัวนี้
อ๋อครับคือว่าคือของศรัทธาญาติโยมนี่ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 7-8หมื่น
อืม จ้าก็ลงขอจะ
ปัจจัยของอาจารย์ส่วนตัวของอาจารย์นี่ก็แสนก็ประมาณ 170,000 180,000
แสน แสนหนึ่ง 170,000 180,000นี่
โอ นะครับผมนะครับครับ
จ้า ก็สิมีมาอีกก็
ครับ
ช่วงออกพรรษาก็สิมีมาอีกอยู่มีโยมบอกว่าสิมาถวายให้อยู่
โอ้ครับผมนะครับค่างวดนี้เด้ค่างวด1ตุลานี่เด้
5-6 หมื่นนั่นแหละ จ้า จ้าวันนั้น
งวด 1ตุลานี่ก็ขอให้สาธุขอให้ได้เข้าเด้อนะครับ
สาธุขอให้เขา
ครับ
ขอให้เขาสามตัวตรงๆนะครับ
จ้า
ครับสิได้ร่วมบุญสิได้สร้าง
จะสร้างเมม ที
อืม
นำกัน
เดียวเลย
จ้า ก็คิดว่ากันมันเข้ากับมันนี่ดอกอันนี้ก็เกือบแล้วว่าสร้างก็ว่าเฮ็ด5 เดือน5 เดือนแล้ว
โอ้5เดือนแล้ว 5 เดือนนะครับผมพี่น้องเฮาก็
5 เดือน อืม
สามารถที่สิร่วมด้วยช่วยกันได้เด้อนะครับผมนะครับ